เหลี่ยมนี้นะครับเป็นเหลี่ยม2-2ครับ ระหว่างเดอะสตาร์กับ ยาวพม่านะครับยาว
เงินฟ้าได้เงินหลายร้อยนะมื้อนี้
ไม่ใช่พม่านะครับเป็นมอญนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้พี่เก่งกับพี่หลังนะครับไล่ข้ามหัวแปรนะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่3-3นะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นกันนะ
น้ำมันลด100เขาเติมให้บ่
โอ้โหดูพี่เก่งตีหัวนะครับพี่เก่งไม่ใช่ตะกร้อหัวนะครับแต่ฝั่งโน้นเป็นตะกร้อหัวอาชีพนะครับ นี่ครับ ดูพี่หลังชงครับลูกนี้ โอ้โห นี่ครับ ปัญหามันอยู่ที่ไม่ใช่หัวอาชีพแล้วกะลูกไม่ได้นะครับเวลาลูกอยู่หน้านี้นะครับ สกอร์อยู่ที่4-3นะครับ ฝั่งเดอะสตาร์นำนะครับ หลังยกไปลูกนี้พี่เก่งทำไงโอ้โหสับหมดขี้หมดตดครับลูกนี้ พี่เก่งนี่เป็นนักตะกร้อที่ ห่วงทรงผมนะครับพอ ตีหัวเสร็จก็ต้องมือลูบผมนะครับ สะบัดผมตลอดนะครับต้องจัดทรงนะครับ เดี๋ยวเก็บทรงไม่ค่อยอยู่นะครับ สกอร์อยู่ที่3-4นะครับ ดูลูกนี้ครับ โอ้โหยาวหัวดีนะครับ ยาวออกพอแล้วครับจะเกี่ยวอะไรขนาดนั้นครับ4-3ครับ เก่งทำไมลูกนี้ ตีไปซ้ายติดเข่าซ้าย ลูกนี้โอ้โหล้นครับโอ้ยาวท่าดีใจนะครับ ที่จริงๆครับ สกอร์อยู่ที่5-3ครับ พี่หลังยกลูกนี้พี่เก่งทำไมโอ้โหสับอย่างสวยครับลูกนี้ สวยมากครับลูกนี้ นี่ครับต้องเสยผมนะครับพี่เก่งนี่ งามป่ะพี่ งามเลยนะ3-5ครับ โอ้โห ยาวเนี่ยมันหยอดดีจริงๆเลยครับ <laughs> ใครเนี่ย เจ็บเจ็บ
แค่50เดือนละ20
สกอร์อยู่ที่5-3ครับ
โอ้ย มาทางนี้
โอ้โหสับสวยครับลูกนี้3-5นะครับ3-5ครับ
ตัว ไปร่องหาหนึ่งมากกว่าตัว50 บาท
3-5ครับ โหลูกนี้ติดเกี่ยวครับ พี่ลังทำไงครับโอ้โหจริงหมดขี้หมดตดครับไม่ถึงครับ สาไปติดเกี่ยวครับไปไหนโอ้โหไปแห่ไปครับอีกเอง สวยงามครับต้องเสยผมก่อนนะครับ ดูลูกนี้ครับโอ้โหติดหลังเท้าครับ อย่างนี้ก็หายสิครับโอ้โห แล้วก็เสยผมอีกนิดนึงนะครับโอ้โหแน่นอนครับลูกนี้ เอเซต้องเสยผมก่อนนะครับ
ที่ไหน
สกอร์อยู่ที่4-5นะครับ ดูลูกนี้ครับ โอ้โหไม่ข้ามนะครับ5-4นะครับดูลูกนี้พี่เก่งทำไงอ้าวล้นนะครับ ล้นอย่างนี้โอ้โหฝั่งโน้นก็แปรไปไหนก็ไม่รู้นะครับ พี่เก่ง น้ำมันออกเยอะมากครับพี่เก่งลูกนี้ สกอร์อยู่ที่4-5นะครับ นี่แต่ของไผ่ หายนะครับเดี๋ยวตายกมาลูกนี้ ยาวสับโอ้โหครับเกือบโดนหน้าพี่เก่งนะครับเสยผมอีกทีนึงครับโอ้โหใช้ได้ครับลูกนี้5-4ครับเข้าช่องพี่เก่งเปิด พี่ลังยกสวยๆไม่สวยเท่าไหร่ครับแต่ก็ตีได้นะครับลูกนี้ ยาวลูกนี้โอ้โหล้นครับเอาล้นไปให้เขาอีกครับ เรียบร้อยครับโอ้โหโดนทำโทษครับเสยผมอีกทีนึงครับเรียบร้อยดีครับ6-4ครับ ยกห่างครับลูกนี้โอ้โหตัดออกซ้ายนะครับไม่ข้ามนะครับ
รองเท้ามันจะหลุดแล้ว
ใส่ให้หน่อย7-4ครับ โอ้โหพี่เก่งสับหายครับขอบคุณครับ พี่เก่งแต้มเท่าไหร่ 4-7 ป่ะ สกอร์อยู่ที่4-7นะครับ
ต้องทำงานแล้วนะ
ดูลูกเสิร์ฟพี่เก่งทำงานหรือเปล่าครับ โอ้มาแล้วครับเปิดครับ ยาวยกห่างนิดนึงครับ ตีไม่ข้ามนะครับตรงนี้ ใส่ผมทีนึงครับโอเคครับ ใช้ได้ครับ สกอร์อยู่ที่5-7นะครับ ห่างแค่2แต้มนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ไปครับลูกนี้เสิร์ฟไปไหนพี่เก่งโอ้โห เปิดหัวเดือตายกมาอย่างนี้สับโอ้โหติดหลังเท้าไม่อยู่นะครับลูกนี้ เสยผมอีกทีนึงครับ นี่ครับไม่ธรรมดา ก็อยู่7-5ครับ เก่งเปิดซ้าย ลูกนี้ห่างไปนิดนึงครับตีเข้ากลางเอาตีเกลียวครับ อย่างนี้ยาวทำไงเข้ากลางตีเกลียวครับลูกนี้ ไปไหลไปทำไงโอ้โหโอ้ ไม่อยู่นะครับโอ้โหตะคิวกินหลังครับพี่เก่งบอก พี่เก่งไม่ไรตะคิวกินหลัง นานๆทีจะได้โมงนะครับตะคิวกินหลังพี่เก่งนะครับดูครับ ขนาดตีวันละ8เซตนะครับเนี่ยตะคิวยังกินหลังนะครับ คิดดูครับ
อะไรอ่ะ
ดูครับ
ไอชิวกินหลังเหรอ
ตะคิวกินหลัง นู่นไงกินหลังพี่เขาไงเมื่อกี้นี้ สกอร์อยู่ที่5-7นะครับ
นั่นพ่อเอง
ตัดหยอดเดี๋ยวตาจับ1 2โอ้โหห่างไปนิดครับ หยอดครับโอ้โหน้ำหนักดีมากครับแต่ก็ยังได้อยู่นะครับเก่งโอ้โหสับติดส้นครับลูกนี้ ติดส้นไปไหนเอาติดพี่เก่งหลังครับพี่เก่งโอ้โหไม่ไปนะครับลูกนี้ อย่างนี้ต้องทำโทษโอ้โหเรียบร้อยดีครับพี่เก่งใส่ผมทีนึงครับ <laughs> 7-5นะครับ ลูกนี้ครับ หลังยกลูกสองห่างไปนิดครับ โอ้โหเดี๋ยวตาถึงกับลงนะครับไม่รู้จะตีไปไหนครับ ใส่ผมอีกทีนึงครับเอ้ยอย่างเงี้ยหล่อแล้วพี่เก่ง5-7นะครับ โอ้โหโรยมาหน้านี้ครับเอาล้นนะครับเอาแปรล้นไปอีก อย่าบอกเดี๋ยวจัดการเองทำไงโอ้โหตีส้นนะครับไม่อยู่นะครับลูกนี้
บักดำเตะเทละ40 บาทเสียหาเซตลวด
ครับลูกนี้เสิร์ฟเข้าช่องครับ โรยมาครับพี่เก่งทำไงลูกนี้สับโอ้โหตีทวน <laughs> อย่าบอกไม่รู้จะทำยังไงครับรับลูกนี้ พี่เก่งเป็นนักตะกร้อที่ตีหัวไม่เป็นนะครับตีไปมั่วๆนะครับ ไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันครับคู่ต่อสู้ก็งงเหมือนกันครับ5-7นะครับไม่ไปไม่มานะครับแต้มยังอยู่เหมือนเดิมครับ ล็อกนานมากครับแต้มนี้เอาตีเกี่ยวครับลูกนี้แต้มไม่แต้มพี่เก่งให้คำตอบโอ้โหไม่แต้มนะครับเดี๋ยวดูลูกนี้ครับดาบสองแต้มไม่แต้มโอ้โหยังอยู่นะครับ เอาครับพี่เก่งให้คำตอบลูกนี้แต้มไม่แต้มโอ้โหข้ามไปก่อนครับลูกนี้ ตั้งหลักก่อนครับเอาครับ ดาบสามอยู่ครับโอ้โหแต้มไม่แต้มลูกนี้ดูไหมครับโอ้โหยังอยู่นะครับเสยผม5 ทีแล้วครับเอาไหมโอ้โหแปรเสียเองครับ <laughs> พี่เก่งถือก็หายใจเกือบไม่ออกนะครับลูกนี้ หายใจเหนื่อยมากครับลูกนี้6-7นะครับ ทางนู้นก็วิ่งพันเลยครับทางนู้น
นั่นกลับไปแก้ฟังคุณคุณ
6-7นะครับ โอ้พี่เก่งลูกนี้ครับ เสิร์ฟไปไหนโอ้โหตัดยอดสวยมากครับเอาล้นนะครับ7 เท่าครับมาแล้วครับลูกเสิร์ฟพี่เก่งมาแล้วครับเสิร์ฟผมทีนึงครับโอเคครับ หล่อมากครับ เสิร์ฟเลยครับ เอา7-7ครับ ดูลูกนี้ครับ ตัดเข้าโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับไม่รู้ไปไหนครับลูกนี้โอ้โหแต่เดอะตาก็ยังเอามาได้ครับ ติดเข่าครับเก่งลากไปกินในน้ำเอ้ยโอ้โหตัดซ้ายลูกนี้นี่ท่าดีใจนะครับไม่ธรรมดาครับ
เหลี่ยมนี้เวลามันลงมันสวยชิบหายเลย เวลามันลงมันจะขี้เดียดว่ะ
ใส่ผม 2 ทีครับโอเคครับ
เวลามันลงฝั่งตัวเองขี้เดียดมาก
โอ้
ไอ้ครึ่งใบเนี่ย
จับถุนแล้วมาใส่ผมต่อครับ ใช้ได้ครับ8-7ครับ
ปลาศูนย์เว้ยปลาศูนย์เห็นกันเว้ย
ดูลูกนี้ครับ พี่เก่งให้คำตอบลูกนี้แต้มไม่แต้มโอ้โหเปิดมาครับเดือตายก ลูกนี้ล้นครับอ้าว แต้มไม่แต้มดูลูกนี้ครับพี่เก่งให้คำตอบโอ้โหติดแปรครับยังอยู่นะครับโอ้โห ไม่ล้นลูกนี้เอาติดแปรพี่เก่งครับพี่เก่งบอกลากเองเลย ลากไปกินในน้ำโอ้โห <laughs> โอ้โห พี่เก่งบอกโดนมือนะครับ
ไม่โดนไม่โดน
แต่คู่ต่อสู้บอกไม่โดนนะครับ
ถามป๋าศูนย์นี่โดนมือไหม
9-7นะครับ เหลี่ยมนี้เกม11นะครับเกม11ไม่ดิวนะครับ9-7ครับ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟสวยครับ มาลูกนี้พี่ลังติดเกี่ยวพี่ลังครับ เอาครับแย่งกันพี่เก่งบอกโอ้โหตัดหยอดไซไม่ข้ามนะครับ พี่ลังบอกอะไรวะไม่ปล่อยวะพี่ลังบอก
เกลียดมากลูกเนี้ย
พี่เก่งก็ว่าจะตัดหยอดซ้ายนะครับตรงนี้แต่น้ำหนักไม่ได้นะครับ เอาครับไฟติดข้างนึงแล้วครับ สกอร์อยู่ที่7-9นะครับโอ้โห พี่เก่งมันแทบเลยครับตรงนี้ ไปครับตรงนี้สับโอ้โหเข้ากลางแรงมากครับพี่เก่ง แต่เวลาผมชงให้พี่เก่งทำไมหม่งไม่มีแรงเลย วันนั้นยกสวยๆวิ่งชนเน็ตชนเน็ตเอา ยกปิ่มๆก็วิ่งชนแต่เน็ตไม่ฟาวก็มงไม่ถูก9-7ครับ ดูลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ เข้าช่องอีกแล้วครับเดตามีชักนิดหน่อยครับ ห่างครับไม่ใช่ปัญหาครับลูกนี้โอ้โห ยาวทำดีนะครับลูกนี้ ใส่ผม1ทีครับ2ทีครับโอเคครับรอนะครับพี่เก่ง ให้ยาวบอกถ้าแพ้พี่เก่งนี่นอนไม่หลับเลยนะครับ ถึงกับนอนไม่หลับเลยนะครับลูกนี้7-9ครับ หลังจับ 1 2โอ้โหโรยห่างไปนิดนึงครับ
เทนมผงใช่ไหมมึงนอนไหม
โก่งมาครับลูกนี้ทำไง โอ้โหยังอยู่นะครับ ดื้อยาใช่ไหมพี่หลังบอกดื้อยาใช่ไหม ใส่ผม2ทีครับดีมากครับรอแล้วครับรอแล้วครับ สุดยอดครับพี่เก่ง
เนี่ยมึงพากูมาเตะอย่างเงี้ย แล้วพี่ออสนั่งดูอยู่มึงก็จะได้เตะ
<laughs> พี่ออสนั่งดูฟอร์มอยู่นะครับพี่ออสบอก
กูชนะมาแล้วกูไม่แก้
<laughs> สกอร์อยู่ที่ 9-7นะครับ
กูดูฟอร์มแล้วอันตรายแล้ว
ไปไหนครับลูกนี้ อย่าเปิดหัวไปหลังนิดนึงครับถือตายกมา โอ้โหหยอดซ้ายไม่ข้ามเลย
เบียร์ฟรี เบียร์ฟรี เบียร์ฟรีชนะปะ
พี่เก่งดีใจแล้วครับ ได้กินเบียร์ฟรีแน่ครับเหลี่ยมนี้ ขอบคุณครับ ลูกเดียวเกมนะครับไม่อยากจะเชื่อนะครับ
ไหลไหลใสไหลจับเอาจับเอาปลาสุดเลยเงินบัง
0-7ครับลูกเดียวเกมครับเกมไม่เกมดูลูกนี้ครับ ยาวเปิดมาเดินตากดดันนิดนึงครับ ตีดแป๊ครับโอ้โหไม่อยู่นะครับ
ไม่ใช่อาการเป็น โอ้ปวดหลัง ชนะพระองค์ เจ้ามาเสียลูกนั่นละปวดหลังเลย เสียลูกนั่น
7-9นะครับ ไอ้7-0นะครับลืมไปครับ หลังบอกปล่อยเลยลุงนี้ยกสวยๆโอ้โหกระโดดแปรเลยนะครับ โอ้โหโดนตีลำตัวครับลูกนี้ ใส่ผม2ทีครับโอเคครับรอแล้วครับ ตอนนี้8-10นะครับ เกม11ไม่ดิวนะครับ มาครับพี่เก่งบอกสับเข้ากลางเอาติดแปรนะครับ โอ้โหติดหลังเท้าไม่อยู่นะครับ เกือบค้างต้นไม้ครับ
พี่มาเอารูปเบียร์ลง
9-10
ไอ้ว่าคุยกับเฟิร์นให้เฟิร์นต้องต่างคนต่างไม่ยอมกันนะ
อ๋อ
ไอ้เฟิร์นไม่ยอม
โอ้โหลูกนี้ครับ10 เท่าหรือเปล่าครับ10 เท่านะครับ คุยกันของบีดิวนะครับดิว2นะครับ ดูลูกนี้กันครับ ถ้าดิว2นี่งานเข้าเลยนะครับเนี่ย ดิว2ลูกนะครับ0-0โอ้โหสายพี่เก่งบอกว่าเบียววุ้นแล้วครับ เอาแล้วครับช็อตไปดื้อๆนะครับฝั่งนี้ครับ ลูกเดียวไม่เกมนี่สงสัยจะซวยแล้วครับ
มันแรงไม่ได้ก็ส่งแง่เสาอยู่เลย
เดอะตราบอก2วันแล้วนะทำแฮตทริกนะครับลูกเดียวไม่เกมนี่2วันแล้วนะครับ พลิกชนะตลอดครับ พี่เก่งบอกทีน้ำให้กูทำไมพี่เก่งบอก ยิ่งหนาวหนาวอยู่ ลูกเดียวครับเกมไม่เกมครับ โอ้โห ไหลเข้ามาลูกนี้อ้าวล้นนะครับสงสัยจะโดนนะครับลูกนี้เกมไม่เกมเอาครับโอ้โหสรุปเกมนะครับ อุตส่าห์กำปั้นดีใจเลยนะพี่เก่ง